ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Zone four Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับ มาต่อรายการสายฟรี อี พี ที่หกหรือเปล่าไม่แน่ใจ และ อี พี นี้ดูเงินครับผม จากการเก็บหอมรอมริบของเรามาตั้งแต่เล่นแรกๆนะครับ ตอนนี้มีเงิน M อยู่ หนึ่งจุดเก้า เอ็ม นะครับ ก็คือขายทุกอย่างออกไปเกือบหมดเลยนะ ที่แรกผมว่าจะขายสองอันนี้ด้วยแต่เก็บไว้ใช้ดีกว่า เดี๋ยวไม่มีใช้นะครับ มาเรามาทำ quest กันต่อครับ วันนี้เงินจะถึง สอง เอ็ม หรือเปล่า ถ้าถึงนี่ก็คือจะได้ซื้อพรีเมียมเลยนะครับ พอซื้อพรีเมียมเนี่ยเราอาจจะปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างนะ เพราะว่ามันได้ อี พี ด้วยนะครับ อี พี ถึง เก้าแสน เลยนะท่านผู้ชม น่าจะไปถึงเวล สามสิบ เลยแหละนะครับ บวกกับที่เราทำ quest ด้วยเนี่ยยังไงก็ถึงครับ แต่ว่าใช้เวลาหน่อยนะ สำหรับพรีเมียมนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันแน่นอนครับ รวยบอกเลยแค่ ห้าสิบ บาทอ่ะ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันครับ มาดูกันว่าจะมี quest อะไรให้เราทำบ้างนะในวันนี้นะ มาที่จุดแรกครับผม ฝึกซ้อม PVP อันนี้ขอไม่เล่นแล้วกัน ผมเข้าเล่นทีไรมันไม่ตรงกับ เอ่อ เวลาของ free zone สักทีอ่ะ ก็เลยข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ quest PVP อ่ะ มาดูที่มนุษย์ลำโพงครับ มีอะไรให้ทำ โอเค เหมือนเดิม PVP ยูกี้ครับ อ่า เป็น arcade ครับ อันนี้ก็จะเป็น hotel ห้ารอบครับผม และฮาเลมห้ารอบครับภารกิจในวันนี้ก็คือลงดัน สิบ ครั้งนะครับท่านผู้ชม อันดับแรกเลยซื้อบัตรก่อนเลย ฮาเลมใบละ หมื่นเจ็ดพัน โอเคไม่แพงครับ hotel สองหมื่น ก็ไม่แพงนะ โดนไปประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ แสนเก้าดิ หมื่นเก้า อะไรวะ มา เดี๋ยวผมจะลงเป็น hotel ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม อันดับแรกเลยอย่าลืมเปิดคูณ อี พี จัดไป เอ้า อะไรวะ นึกว่ากดเลขสี่แล้วเมื่อกี้ว่าทำไมมันไม่เพิ่มว่ากดไม่โดน ใช้คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กยังไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะ ไม่ได้เอาคีย์บอร์ดมาด้วย แล้วผมซื้อลงดีบวกหกมาทำไมวะเนี่ย ไม่ได้ใช้ ตั้งแต่ซื้อมาได้ใช้ไม่กี่ครั้ง ส่วนมากก็กด E อยู่ดีโอ้โอ้ มีกระตุก มีกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง ลองลงดีบวกหกหน่อยดิ อุ้ย เชี่ยหลบได้ อะไรวะน่ะ โอเค เอ้า ไม่มึนอีก เวน โอเค อู้ แรงอยู่ แรงอยู่เด้อ แรงอยู่เด้อ ลงดีบวกหก เป็นไง ได้มาแสนห้านะ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะ อีบวก ไอ้ลงดีบวกหกเนี่ยคุณไม่ต้องแปลกใจนะ ไอเสียงฮึมฮัมฮึมฮัมเนี่ย อุ้ยได้อยู่เหรอ ไม่ได้ ไอเสียงเนี่ย เสียงเครื่องบินนะครับ ผมทำงานอยู่ใกล้สนามบินนะครับ เอ้ย อะไรวะ กดลงดีไม่ติด โอ้ ยังเสียเวลาจ้า นี่ โดนสักที โอ้ยเวน อืม เหี้ยกว่าจะตาย อ่ะ อีเลยแล้วกัน เสียเวลาครับ มา สามครั้งน่าจะตายนะ ไม่ตายว่ะ ต้องสี่ครั้งว่ะ ไปบวกมาอีกแล้ว เก็บทันไหมน่ะ โอเค เอ้ย ไปบวกได้มาสองใบท่านผู้ชม เมื่อ เมื่อกี้เหมือนจะเก็บไม่ทันใบหนึ่งนะ แต่มันเข้าให้อยู่นะครับ นี่เจอกู เจอกู เจอกู ไม่ต้องรู้ เจอกู ไม่ต้องรู้ เจอกู ไม่ต้องรู้ เดี๋ยวมันได้ลุก ได้ลุกนี่ชิบหาย เดี๋ยวบอสซับแม่งถึกมาก ตายไหมนะ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยท่านผู้ชม เหี้ยมาก ไม่ได้ เอส ด้วยประเด็นนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเล่นฮาเลมต่อนะครับ แต่เล่นให้ดูดันละรอบแล้วกันนะท่านผู้ชม ว่ามันจะยากสักแค่ไหนสำหรับสายฟรีอย่างเรา การลงดันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ต่อไปก็คงเป็นหา ไอ ดี ไก่มาพ่วงนะครับ เพื่อฟาร์มเอาเงินต่อนะครับ แต่ว่าผมมีอยู่แล้วแหละ ไอ ดี ไอ ดี ไก่อ่ะ ผมจะขอละขั้นตอนเลยแล้วกันนะ สำหรับ ไอ ดี ไก่ ก็คือเวลาเรามี ไอ ดี หลักแล้วอ่ะ เราต้องสร้างตัวไก่มานะครับผม อีกสองจอนะครับ เพื่อลงดันเก็บตังค์ ซึ่งขั้นตอนการสร้าง ไอ ดี ไก่ก็เหมือนกับที่เราสมัครเลยนะครับ ทำให้ถึงเวลสิบให้มันลง hotel ได้ก่อนนะครับ เวลามี quest hotel มาเราก็ เอ้า นึกว่าไม่โดน เราก็เอามันมาพ่วงเล่นด้วยนะครับ สำหรับตัวไก่ พอไปเวลอื่นๆ เราก็จะไปเล่นดันอื่นได้อะไรเงี้ย วิธีสร้างตัวไก่ก็ ขอข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะยาวเกินไปต้องมาสร้างตัวไก่ทุกคนดูอีก แต่ว่าถ้าเราลงสามจอเลยเนี่ย มันก็จะ เนี่ย มันก็จะ E ไม่ตาย เลือดแบบว่ามันก็จะถึกขึ้นอ่ะนะครับ พอมีของนู่นแหละ ค่อยสร้างแล้วกันตัวไก่คำแนะนำนะ สำหรับใครที่แบบ เออ แบบ เฮ้ยเล่นได้แล้วเว้ย พอมีของแล้วค่อยสร้างนะ ถ้ายังไม่มีของใน ไอ ดี หลักเนี่ย อย่าเพิ่งเอาตัวไก่มาเล่นนะครับ อย่าเพิ่งเปิดหลายจอเลยนะครับ หรือไม่ก็ไปจ้างเขาลงแล้วกัน สำหรับมือใหม่ที่ไม่มีเซตฟรีเหมือนผมเนี่ย เซตเดท เซตฟรีเนี่ย นี่ได้มาตั้งแต่กิจกรรมฮาโลวีนยังใช้ไม่หมดเลย เผลอๆทำภารกิจเสร็จเนี่ย เผลอๆผมได้เวลยี่สิบเก้าเลยเนี่ย เวลไปยี่สิบเก้าเลยเนี่ย ภารกิจเสร็จเนี่ย โอเค มาถึงบอสแล้วท่านผู้ชม หนึ่งทีห้าสิบสอง ห้าสิบสามวิ ตอนนี้ โอเค เดินมา มันจะจะเด้งมาข้างหน้าเรา แล้วก็เดินมาอีกหนึ่ง จะเด้งมาอีก แล้วก็เดินมาอีก เด้งมาอีก เดินมาอีก เด้งมาอีก ไง ผมว่าจะเก็บตัวไก่ด้วย ตายซะแล้ว ไม่ได้เก็บเลย จริงอะลงดันเราต้องเก็บตัวไก่ให้ครบนะท่านผู้ชมมันถึงจะครบ เมื่อกี้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่หรอ ห้าสิบสาม แล้วนี่ ขึ้นทีละหกเลยหรอ ชิบหายของแท้ ตัวไม่ตายเนี่ย ชิบหายของแท้ โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โห โดนตัวขัดด้วย นี่ครับ ไม่ได้ S เหมือนเดิม ถึงจะไม่โดนขัดยังไงก็ไม่ได้ S อยู่ดี แล้วก็มันก็ไม่ drop อะไรให้ผมเลยนะ บอสมาสามตัว ไม่ drop อะไรเลยอะมาเพื่อ ห้าสิบเก้า โอ้ขึ้นทีละ หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเค ไปครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มให้เสร็จเลยแล้วกัน อีกทั้งหมด แปด รอบนะ Hotel สี่ Harem สี่ โอเคครับผมทุกคน เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ สิบ รอบ Hotel ของเรา เอ้ย ไม่ใช่ Hotel กับ Harem quest ในวันนี้ ขอขายพวกขอบออกไปก่อนแล้วกัน เอ้ย เอ้ย สอง เอ็ม ของเราเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ สอง เอ็ม แล้ว เราสามารถซื้อพรีเมียมได้แล้วท่านผู้ชม มารับ quest ครับผม สวยเลย แบบนี้สวยเลย แบบนี้สวยเลยครับ โอเค quest หมดแล้ว ตอนนี้เช้าอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะมีคนรับหรือเปล่า ยังไม่เห็น แซด เอ็ม คงรับเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่านะ สอง เอ็ม เอง ไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ย อ้าว เป็นว่าเดี๋ยวรอ แซด เอ็ม รับก่อนแล้วกันนะ ยังไม่มี แซด เอ็ม คนไหนรับเลย คนนี้ก็ไม่รับ อ่า แลกเปลี่ยนเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนนู้นแหละ ขาย M เสร็จ เติม ห้าสิบ บาทแล้วกันนะครับ โอเค มาทุกคน ไอ้เหี้ย ผมไปขายเงิน M เมื่อกี้ พูดซะยาวเลยนะ ไม่ได้กดอัด ชิบหาย โอเค เราขาย M เสร็จแล้วนะครับผม ได้มาทั้งหมด หกสิบแปด บาทนะครับผม โอ้โห ตอนนี้เรามีเงินเก็บเหลืออยู่ด้วยนะ ถ้าเราเติม ห้าสิบ บาท ก็จะเหลืออยู่ สิบแปด บาทไง ได้กำไรด้วย เฮ้อ อย่างเอา มาครับผม มาเติมเงิน เติมเงินด้วย คิว อาร์ Code ห้าสิบ บาท ยืนยัน โอเค เติมเงินเสร็จเรียบร้อย ได้แพ็คยาใหญ่มา หนึ่งอัน แล้วก็บัตรเกรฟสี่ เอามาทำไมเล่นไม่ได้ โอเค เติมเงินเสร็จเรียบร้อย ซื้อเลย พรีเมียม ได้ทำการเปิดใช้พรีเมียมล็อกอินแล้ว โอเค วันนี้เราก็จะได้ไข่แดงมาสองใบนะครับท่านผู้ชม เออ แต่ลงดันเมื่อกี้ดูครับ เกือบเรื่อง สามสิบ เลย แค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับท่านผู้ชม กล่อง skill บวกศูนย์มาด้วย โอ้ ไอ้เหี้ยได้บีบอย คาปูเรล่าสองอันเลย อ่า แล้วก็เมื่อกี้ได้ใบบวกมากี่ใบวะนะ สี่ห้าใบ ห้าใบเลยใช่ไหม สำหรับผมนะ ผมจะไม่ตีเองนะครับ สำหรับ skill ผมจะหาซื้อเอาเท่านั้นนะครับ จะไม่ตีเองนะครับ เพราะว่า มันเปลืองมากถ้าตีเองอ่ะโอเคตอนนี้เรามีพรีเมียมแล้วต่อไปก็ต้องเก็บตังค์เพื่อซื้อของครับก็คือถึงเวลสามสิบเนี่ยมันจะใส่ของได้เยอะมากนะครับเวลเรามาค่อนข้างไกลแล้วตอนนี้ของรางวัลเติมเงินเมื่อกี้มันก็จะเด้งเข้ากล่องจดหมายของ ไอ ดี นะนี่สองอันนี้แลกยาแลกเปลี่ยนได้ด้วยวะบัตรเกรฟแลกได้ไหมแลกได้ด้วย เดี๋ยวเอาไปขายครับ เราเล่นไม่ได้เราก็ต้องขายอ่ะเดี๋ยวไปปั่นสล็อตนะครับผมเดี๋ยวก็ เดี๋ยวรอเปิดไข่แดงสองใบนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับคลิปนี้เราปลดล็อกเอ่อไอ้นี่ได้แล้วอุ๊ยหรือว่าผมจะเก็บไปขายวะเก็บไปขายดีกว่าเนาะเหรียญสล็อตตรงนี้น่าจะมีราคาอยู่เพราะว่าเขาเอาไปตามล่าฉายากันนะครับโอเคเดี๋ยวรอเปิดไข่แดงก่อนปิดคลิปนะท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงเวลสามสิบแล้วแหละนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาหนึ่งแสนไปครับเจอกันโอเคมาท่านผู้ชมครบสามสิบนาที ได้ไข่แดงมาแล้วมาลุ้นกันก่อนปิดคลิปสักนิดนึงสายฟรีเติมไปแล้วนะห้าสิบบาทสายฟรีทำไมมีเงินเติมวะกลับย้อนไปดูนะว่าเอาเอ็มมาจากไหนเอาเงินมาจากไหนมาเติม <laughs> ไม่ได้ควักเงินตัวเองเลยเนี่ยบอกเลย อุ้ยสัตว์ของถาวรสองชิ้นเลยเหรอ ดวงดีไปเปล่าของถาวรมาสองเลยท่านผู้ชมแหวนแซมบ้าเวลหนึ่งก็ใส่ได้อันนี้ประดับโอ้แต่ status กากมากได้ของจูถือว่าโอ้โหเสือกได้ของจูเป็นอันนี้ เวเนอร์แหวนแซมบ้านี่บวกคริ เจ็ดจุดศูนย์ ใส่ไปก่อนแล้วกันนะอันไหนที่ใส่ได้อันนี้บวก เอส พี ให้เราอยู่ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์นะครับเดี๋ยวค่อยทำ quest วันต่อไปแล้วกันนะครับมีเปลี่ยน rare เปล่าวะอยากใส่แหวนแซมบ้าดูแป๊บนะมีหรือเปล่าไม่มีแฮะเขาไม่แจกเหรอวะอ๋อผมใช้ไปแล้วนี่ผมใช้เปลี่ยน rare เปลี่ยนอ่าอันนี้นี่หว่าลืมพอดีเลยมีลูกแก้วบวกเจ็ดสีขาว เดี๋ยวยัดหลังแซมบ้าแล้วกันเพิ่มเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด โอเค ขึ้นมานิดนึงโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะผมสำหรับสายฟรี อี พี นี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาของที่เหลือนี้ไปตั้งขายหน่อยแล้วกันนะครับไม่รู้จะได้มากี่บาทดูผิดนะเนี่ยเออท่านผู้ชมขอโทษขออภัยด้วยผมนึกว่าบัตรเกรฟสี่ที่มันแถมมาที่ผมอ่านผ่านๆเลยแหละนะครับผมนึกว่าเกรฟสี่สองใบแล้วก็แพ็คยาหนึ่งอันแต่ที่จริงมันคือเกรฟสองหนึ่งใบแพ็คยาหนึ่งอันไม่รู้จะขายได้เท่าไหร่นะท่านผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับ Zone four Extreme ของเราลิ้นพันแล้ว ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะแล้วก็ฝากติดตามรายการสายฟรีรายการนี้ด้วยมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ